ยัง
เหลือคนสุดท้าย
ที่อะไร
พี่เคน
พี่เคนโอ้โห
พี่ปิ๊ก
ใกล้เคียง
พี่ปิ๊ก
น้องใครน้องใครเป็นพี่เดชเขาคือถาดธีรดา น่าหัวทานมากเลย
แกก็ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
นักแชมป์สนุกเกอร์เมืองไทยคนเก่า
ต่อยยังไงเลย ต่อยที่ต่อที่สองเลย
เป็นไงที่พ่อทุกอย่างขาดจะดูคือความคิดนะ
เจ็บมาก
ใกล้ถูกแล้ว
ตองผิดอะไร
ตองที่แล้ว
ฮะติดเก่า
ติดเก่าอีกแล้ว
ไม่น่าถามเลย
ไม่น่าร่วมรุ่นเลย
จริงๆแล้วน้องเขาเป็นคนตลกหรือเขาไม่เต็มวะ
เขาเป็นคนตลก
เขาเป็นคนสนุก
เฮฮาเฮฮา
เมื่อยไหมเมื่อยไหม ถ้าเมื่อยพี่จะได้นั่ง
ให้น้องเขานั่งสิ
ก็ได้เลย
สัปดาห์นี้เขา
หนังกัน
เกี่ยวกับเพลงที่ร้องคู่กันเหรอครับเรามีเพลงคู่ไหมพวกเรามีเพลงคู่
มีทุกคู่พี่
ได้
เพลงคู่
เราก็มีเพลงคู่ของเรามานำเสนอเพลงขี้เหม็นแมว เราเพลงคู่มานำเสนอใครจะร้องเพลงคู่
นี่
เอาหนุ่มสาวด้วยหนุ่มสาวหน่อยดูรุ่นใหม่หน่อย
เอารุ่นใหม่เลยไหม เอางี้
ไอ้เป็นหน้าที่ของมาริโอ
เดี๋ยวพ่อรู้จักมาริโอเนี่ยเหรอ
ทำไมไม่รู้จัก
เขาแต่งตัวไง
แต่งตัวชุดสีแดงมีหมวกแล้วก็หมวกเห็ดอ่ะ
เลยนะ นั่งไหมนั่งไหมนั่งไหม
นั่งได้นะ นั่งได้นะน้องๆ
โอ้ยตลกนะ
เมื่อคืนที่เราเล่นตลกก็มีแขกมาแซวเนี้ย
แล้วเป็นไง
เมื่อคืนที่เราเล่นตลกแล้วแขกมาแซวไง
แล้วที่เราหนีไง
เราไม่หนีออกมา
อะไรเดี๋ยว
น้องเอ
นี่อะไรเนี่ย
จ๊ะ ไม่เคยเล่นกับพี่แรงนี้
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
ไม่เคยเล่นกับพี่แรงนี้
ไม่เหมือนเดิมไหม
ไม่เหมือนเดิมแล้ว
จริงไหมสกอตละอำไม่ได้
ใช่ ใช่
แต่ก็แต่งตัวเหมือนใครนะ
ไม่จริงๆเป็นผ้าเหลือจาก
ไม่เกี่ยวกางเกงเนี่ยมันเขาซื้อไปไหนนี่ไอ้
ที่ไหน
อะไรนะสกอตแลนด์มันเหลือจากที่เขาทำปีมาไงแล้วผ้ามาตัด
อ๋อผ้าที่เขาใส่เหลือเหรอ
ไอ้ที่เก็บลมแล้วก็เพาะหมูเลย
อะไร
เอาเพลงคู่
เอาเพลงคู่มา พ่อ
ที่จากจอมควันไม่เห็นหน้าน้องวัน แสนจะเศร้าคิดเจ้าคิดถึงพี่หรือเปล่าเมื่อคราวที่แรมร้างไกล
ไม่เคยคิดถึงใคร
หัวใจพี่ยังห่วงบางอ่อน
ไม่รู้ไม่อยากฟัง
ก็แล้วแต่แม่เธอ
อ้าวช่างพกแต่แง่งอน
ช่างพกแต่แง่งอน
ใช่ใช่มาไหว้วอน
ที่งองอนรำไป
อย่าคิดมาห่วงใย
ไม่รักพี่ไม่มา
ใครประนามต่ำช้าก็ยังศรัทธาแม่ไม้
ไม่พี่วิเศษนะ
ที่พ่อร้องอะยอดรัก
นี่เขาพาไป
ใครมาเชิญเล่านาเพราะช่างนำหน้าเหลือดีจริงหรือ
จริงสิ
ถาม
จริงหรือ
จริงสิ
แน่นะ
แน่สิ
อย่าเยี่ยวนะ
อย่ายั่ว
นะ
อย่ายั่วสิ
อย่าอวดเจือย
อวดดี
อย่าอวดดี
ได้
งั้นพี่ไป
จะไปแห่งใดหรือพี่
จะไปเรียกแท็กซี่
อย่าไปไล่เขาดี
ดูสิเราไม่ต้องมา
เจ้าเล่ห์พี่ก็
เจ้า
รักพี่ก็รู้ เฮ้ย ยังไม่ผิดเลย ให้ผิดซะก่อน
แฮ่แฮ่นั่นแหละ
เรามาเลย
ความหลังด้วยกันนะเก่านะ
ชมสเต็ปลีลาจากคุณเลิศของเรา เป็นเพลงคู่ยอดนิยมในอดีต มาขับร้องใหม่เวอร์ชันใหม่ ผสมผสานกับ สเต็ปการเต้น
ลีลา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 
ลีลาลีลา เอา ฮึ ขอมุกลีลาได้เลยทีนึง ทำไมจอย
อะไรพ่อเล่นอะไรเนี่ย
อะไรพ่อทำไม
เดี๋ยวนี้จอยใช้ห่วงยางเหรอ
ไม่ใช่ พ่อเล่นอะไรเนี่ย
มีอะไร
โอ้โหต้นๆอยู่ดีพ่อมึงล้มก้นหนู เมื่อกี้เนี่ย
มันล้มก้นได้ไงเนี่ยเป็นผู้หญิง
เห็นไหมเนี่ยมันจะมาสะดุดห่วงยางอ่ะพ่อก็เลยเอามือช้อนไว้ไง
จากห่วงยาง
ไม่ต้องอ้างอิงด้วยเลย
มัน
นี่ พ่อก็เห็นจอยจะล้มพ่อก็เลยเอามือช้อนประคองเอาไว้พ่อเขาหวังดีเองนี่คิดไม่ได้
หวังดีอะไรอ่ะทำนิ้วกระดิกอย่างเงี้ย
นิ้วกระดิกด้วย
อะไรของพ่อ
สองเดี๋ยวอายุพ่อเนี่ยเท่าไหร่แล้ว
74
74เวลาเต้นเวลารำมันเหนื่อยมือมันสั่น
อ๋อ พ่อแก่มากมือก็เลยสั่น
อ้างไงอ้างไงไม่ไหวหรอกพี่สอง
ทำไมจอย
เนี่ยชักกะจีก็ขนลุกมาเลยเนี่ย
นี่กับพ่อขนลุกมันไม่รู้อ่ะเราลุกก่อนมัน
อะไร
ขนลุกเหมือนกันในหนาว
แอร์เย็นบ้านหลังเนี้ย
แต่งขนาดนี้ หนาวเอง
เต้นมาเหนื่อยไง นี่คิดอะไรกับพ่อป่ะเนี่ย
จอยคิดอะไรพ่อป่ะ
ดู เขาพี่คิดอะไร พ่อลูกกันนะเนี่ยพี่อายเขาเนี่ยอายนะอายนะ
อายไม่ต้องใกล้เขา
ปล่อยให้เด็กเขามี
บอกน้องไงบอกน้องอายมาก
เมียดีๆด้วยเลย นี่ แล้วถ้ามึงไม่คิดจะขนลุกทำไม
สาบานได้เลยพ่อหนูไม่ได้คิดอะไรเลย
นั่นเห็นไหมมันให้พ่อคิดคนเดียว
คิดอะไรพ่อ
คิดว่ามันคิดอะไรกับเราไหม เราไม่ใช่หมูใช่หมานะเว้ยนี่ลูกนะ
ดีแล้ว
เอาลูกทำเมียก็เป็นหมาดิวะ
คิดได้งั้นก็ดี หอนทำไม
ลองหอนดูจะเหมือนหมา
นี่ผ่านไปแล้วคู่แรก
มีคู่เหรอ
เอ้ามีดิ
ไหนอะ
นี่ มา เพลงคู่
เพลงคู่อะไรครับร้องยังไงเพลงอะไรครับ ผมก็จะพี่ต๋องจะฟังเพลงอะไร
อันนี้ถามน้องดีกว่ามีเพลงอะไรบ้างที่พวกเราต้องซ้อมไว้อะ เช่น เพลงอะไรบ้างเพลงคู่อ่ะเพลงคู่อ่ะ
มีใครคู่ใคร มีใครคู่ใคร
ไม่จะถามก่อนว่าน้องไหวไหมคะ
อยู่
พ่อกันนอกบ้านนะคะ
มีเพลงอะไรอ๋อเราคู่เพลงอะไร ก็เดี๋ยวนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ตาแดง
ฮะ ใครตาแดง ใครตาแดงเอามาเดี๋ยวมา
กุญแจ
ตาแดง
ตา
อะไรนะ ตาแดงเหรอลูก
ตาแดงแดง
อ๋อนึกว่าตาแดงไม่ไปหายามา
โอ้ย
ตาแดงไปที่ตาแดงไป ดนตรี
ช่วย ฮะ ดูตาแดงแดงใครแกล้งมาหรือบอก
เดี๋ยว
อะไรพี่
ไหวไหมน้ำตีไหวไหม
มายืนคาบนั่งคาบปิ๊กอยู่หน้ามือ
ทันเขาเหยินนิ้ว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 
อ๋อเดี๋ยวก็ตั้งสาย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 ก่อนตั้งสายก่อน ฮะ
ฮะ ผมมี backing track อะ
อ๋อ backing track นี่เหรอโถ่เอ้ยเอาเล่นสดเล่นสด
เล่นสดจะได้อารมณ์กว่า พี่บอกว่าร้องสดๆเลย
เดี๋ยวตั้งเสียงตั้งเสียงตั้งเสียง
เอาตั้งเสียงนี้
เราถอยหลังมานั่งแล้วกดดันน้องตีไหม มานั่งแล้วรอกว่าเขาจะตั้งเสียงเสร็จมานั่ง
ยายกันนะ
อะไรอ่ะ
ตั้งทีหน่อยลูกตั้งที
เฮ้ย
คนบ้าตั้งคีย์กอง
ไปดูคีย์บอร์ดด้วย
ใจ มุกซ้อนมุกซ้อนมันนี่เล่นอยู่เล่นตั้งเสียงอยู่ เอาเงียบเงียบ
งง
พี่ทักทำไมอ่ะ
พูดให้เงียบแล้วเอางี้ซ้อนร้องสดๆมาก่อนร้องสดๆร้องสดๆตาแดง
ดูตาแดงแดงใคร
เดี๋ยวนี่ผมเข้าใจเลยว่าเขากำลังตั้งเสียงกันอยู่
ไอ้สองคนได้เหรอ
เขาเปลี่ยน
มันไม่ได้เป็นที่เสียงแจซอนเป็นเสียงนักดนตรีเนี่ย
เหรอ
ตรงคีย์ มาถึงก็ตั้งเลยเนี่ย เนี่ยไหนจะทะเลาะนี่
ดูตาแดง
แป๊บนึง ดูตาแดงๆดูตาแดง
ดูตาแดง
สูงอีก
ดูตาแดง
โอเคได้เลย
ได้ยังได้ยัง ได้ยัง ฮะ ก็เอาให้ได้เอาให้ได้เลยเอาได้เลย
มือกีตาร์ฟันเหยินมากเลยมือกีตาร์
ปิ๊กปิ๊กปิ๊กเขาครับปิ๊กมา
เขาคาบปิ๊กแบบอัศนี
ชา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 
แล้วขนาดชอบจะทำอะไรทุกครั้งต้อง
เต็มที่
แปลงร่างต้องแปลงร่างตลอดจะแปลงร่างอ่ะพร้อมยัง
พร้อมมา
อ่ะ เดี๋ยว เปลี่ยนอีกแล้ว
ปัญหาเยอะอยู่คนเดียวเลย
ไม่เกี่ยวกีตาร์เกี่ยวคนดีดนะ
เขาเปลี่ยนตั้งแต่ครอบครัวแล้วนะมือกีตาร์เนี่ย
ใช่เลยใช่เลย โอ้มีควงไม้ด้วย
เดี๋ยว แอนมาดูพี่เล่นหรือว่ามาดูหมอพรทิพย์ผ่าศพเรา เครียดอะไรเปล่าพี่ ฮะตลกไหนพี่เห็นหนูนั่ง